ที่นี่สถานีวิทยุศึกษาระบบ FM ความถี่92 MHz สเมกะสวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าโดยคุณผู้ฟังจะได้เรียนรู้ภาษาพม่าจากการสนทนาในชีวิตประจำวันระหว่างสยายปืนในชุดไทยพม่าพาทีสวัสดีครับผมสิทธิพรเนตรนิยมมาพบกับ คุณผู้ฟังพร้อมกับอาจารย์สอนภาษาพม่าของเราคืออาจารย์แ yeah ยอีกครั้งแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์เมิงกลาบาสวัสดีครับบาบาสวัสดีครับผมเซียเยจอตูหรือเซียเยครับอาจารย์ครับช่วงนี้ออกพรรษาแล้วจากฤดูฝนก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะครับนั่งสินะครับอีกไม่เท่าไหร่ก็จะลอยกระทงแล้วก็ปีใหม่ ถึงฤดูหนาวทีไรไม่เท่าไหร่ก็จะลอยกระทงแล้วก็ปีใหม่ถึงฤดูหนาวทีไรใจมันแช่มชื่นถึงมันจะไม่ค่อยหนาวเหมือนสมัยก่อนก็ตามนะครับนั่นสินะครับหมดฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวจนก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนช่วงนี้มีเทศกาลต่างๆอังนกระถินผ้าป่างานบุญต่างๆนานาลอยกระทงก็สนุกเฮฮาวันคริสต์มา ปีใหม่สากลจนเข้าฤดูร้อนก็เทศกาลสงกรานอีกสนุกไปเลยนะครับอืมครับในพม่าก,ก็มีเทศกาลเยอะเหมือนกันนกันครับหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาลพูดถึงเรื่องฤดูกาลต่างๆในพมาน่านี่มีกี่ฤดูนะครับก็มีสามฤดูเหมือนไทยเหมือนกันนะครับไหนๆก็คุยกันเรื่องฤดูกาลกันแล้วถ้าอย่างนั้น เราเชิญคุณผู้ฟังไปฟังบทสนทนาแล้วถ้าอย่างนั้นเราเชิญคุณผู้ฟังไปฟังบทสนทนาระหว่างสยายแยกับเด็กชายปืนในฤดูการของพม่าก,กันเลยดีไหมครับสยาก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าอย่างนั้นเชิญคุณผู้ฟังไปฟังเลยครับตอนฤดูการ เด็กชายปืนเป็นเด็กไทยที่มีความสนใจในเรื่องราวของพม่าเป็นอย่างมากวันนี้เขาอ่านพบเรื่องราวเกี่ยวกับฤดูการของพม่าในหนังสือหัดอ่านของอาสยาแยครูของเขาเพื่อไต่าถามเรื่องที่เขาสงสัยทันทีสยาคขมิยา เมียนมาในงานมาไทายในงานโลแบไทยในงานโลแบยาตีอูตุตงยาตีชีเดโซดาจันดอซาอบแทมาพัดผูเดอแอดาโฮบาตาลาคมาีอาโฮเดไทยนี่เมียนมากะในไงเชื่ไทยนี่เมียนมากะในไงเชื่กันนี่เดสซดอ လေမြေယာတီဥဒုလေတိတ်မกွာချဘူးလေဟုတ်ကဲ့ဒါဖြင့်မြန်မာကယာတီဥတုရဲ့တရားတီစီကအချင်းကာလယာတီဥဒုတရားတီစီကလေလာလောက်ကြတယ်လေအတိပယ်ကတော့မိုးယာတီကလေလာဆောင်းယာတီကလေလာ နွေယာဒီကလေလအဒီလိုဟိုလာကလအဒီလိုဟိုလာကမယာအင်းအဒီလို900တော့လွယ်တယ်တရားတီစီကိုလေလ300ပြီဆိုတော့72လတနစ်အတီးပဲလေတာဖင်းတရားတရားတီစီက บาดเวกแชตาแลเหมียเสียจน้อกูเปาะปะบาลาเหมียอ๋อแม่ละกะนี่ซะปีซนลายละสั่นที่สุยินหน่วยยาติติดิหน่วยยาติสู่ปู่อ่ายปี6ตุ่ยเตะเต็งเยตุ่ยซุยปีจุยจะเตะเต็งเยตุ่ยอภีอามาอะเต็ดถั่วเตะช้องเหมียง အေအိုက်တွေမ <laughs> ှာရေနေတယ်လေဟွန်းចောင်းតាတွေ့ဘယ်လိုលົບអូ हा हा အခုချိန်ကမြန်မာမှာຫນွေရာတိចောင်းပိတ်ရဲ့လေခိုင်းနေအတူတူပဲမြန်မာကមូលដ្ឋានចောင်းတွေຫນွေရာတိมาចောင်း3လပြိတ်တယ်ကြံလည်းရှိတယ်လေ हा हा ဟွန်း นวยาตีจองปินวยาตีจองปิเจมาเจกะสาบีไล่แลเมงามหยาบีแก่จ่าเมกองไล่ดายเขมยาไจ้แต่บ่อจูลัยละแลกะนี่นพ embre ละซั่นอธิโมยาทีโมยาทีเตเปนแปนเมนด้วยโมยีทีดอไซล้านสู่ปีเด ตาวตัวลืดมาด้วยสปาเจแลีอยอุเอ็นด้วยล่าเตตีวันด้วยใส่จ่าเลยสถานีวิทยุศึกษาอืมใสเปวตาเลตียาตีมาแบกคิมยแลตมาดวยสปาเจ,จ่จะตาเลยนวย์บาลกาันีแมละแสนเราทีกา่ก้าอเ้าอยาตีเลย အဲ့ဒီမှ o, ari, <c oughs> o, ာပဲယာတီဦးသူကအေးပြီးလန်းဆန်းသွားတာဟွန်းဟွန်းမြောက်ပိမှဆိုတဲ့ရှမ်းပီနေကချင်းပီနေမှဆိုတော်တော်အေးတာလေအဲ့ဒီယာတီမှာတော့ဆန်စဘာတွေရိတ်သိမ်းကြပြီအဲ့ဒီနောင်မှာတော့နှွေးအဲ့ဒီနောင်မှာတော့နှွေးယာတီပြင်းဆတ်တာပေါ့ จนต่อโตเยกบาจีดีโลเบแลปัดปองแลเนเดโนเขมยาต่อไปเรามาทบทวนบทสนทนากันนะครับสยาคมยาเมียมมาในงานมาไทยในงานโลเบยาตีอุตุตรงยาตีชีด้ดโซดาจนรอซาอบเทมาพัพดผูเด เอดาโฮบาตาคาเมียสยาครับพบในหนังสือเขาว่าประเทศพม่ามีสามฤดูเหมือนประเทศไทยเลยใช่ไหมครับโขเดไทยนี่ยนียมักในงานเช็คกันีนดสุดดเลมียยาตีอูดูด้วยได้มากว่าชาบุเล่ใเปินเพราะทั้งไทยและพม่าต่างก็มีประเทศ อยู่ชิดติดกันดินฟ้าอากาศก็เลยไม่ต่างกันมากนะโอเคดาพินเมียมากะยาตีอูตูเย่ต่ยาตีซีกะอเชงกาละแต่ยาตีซีกอเชงการา,าเบล่าจาแลเคมยาครับแล้วช่วงฤดูการของพมา่าแต่ละช่วงใช้เวลานานไหมครับ เมี่ยมาในไงเอ๊ยาตีอูดูตียาตีสีกะในฤดูการของพมา่าใช้ระยะเวลาราวสี่เดือนนะประมาณนั้นอืมอติบแบกะาโดโมยาตีกะเลละซองยาตีกะเลละนุยยาตีกะเลละเลละเอดิโลห้าลาเขียา ก็หมายถึงฤดูฝนสี่เดือนฤดูหนาวสี่เดือนฤดูร้อนสี่เดือนอย่างนี้เหรอครับเอ็ดดิโลไนเชิียนดอดลตเลเด,ยด,ลยเดยตยาตีสีโกเลล่าตองยาตีสุดอดสนั่ละแต,ต่เนตติไปเลยถ้าเทียบแบบนั้นก็ง่ายดีฤดูละสี่เดือนสามฤดูก็ครบสิบสองเดือน เป็นหนึ่งปีพอดีด,ดาพินตยาตีซีกะบาตุยเกวยปยาตาเลคเมยาสยาจนดอ,อกกูเปียวเปียบาลาคเมยาแล้วแต่ละฤดูการนี่มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับอ๋อแมลากาเนซาบีจูไนล,าล่าแซนทิ่ซเยนวยาตี อี่นยาทูงู้ีชดูเย่ยเป็นจาเลยเด็กพี่มาเต้นดช้วแมไอมายี่เด็มาตดช้วแมไอมายเน่เดเลยอ๋อถ้านับตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงต้นๆ้นเดือนกรกฎาคมจะเป็นช่วงฤดูร้อนช่วงฤดูร้อนนี้ อากาศจะแห้งแล้งไปไม้กล่าช่วงฤดูร้อนนี้อากาศจะแห้งแล้งไปไม้เก่าวก็ร่วงใบไ,ไม้ใหม่ก็ผลิตยอดน้ำตามคลองหนองบึงก็จะเหลือน้อยจ้องตาตยุยเบโลโลกจ้ามาแล,แล้วนักเรียนผู้เชิงะเนยมามา,มาหน่วยยาตีนจ้องไปยันเลยท้ายเนี่ยดูดูเบ ยิงมากะมูลเรนเจ้ากะนุยาตีมาจ้าตู้ลาเปเ,เดแต่เจ้าเล่อสิเด้เละฮ่าฮ่าฮาอ๋อฮึมช่วงนี้เป็นเป็นช่วงปิดเทอมของพม่าด้วยนะเหมือนกับไทยเลยที่พม่าเด็กชั้นประถมจะปิดเทอมประมาณสามเดือนมีเทศกาลสองกลา์แล้วฮ่าฮ่าฮา ฮืมหน่วยยาฮึมน่วยยาตีจองปิดเยบมาเยกซาบีไล่แลเมงามยาบีแกจ้าเมกองไล่ดาคิมยาฮ่าฮปิดเทอมหาเรื่องซนกันสบายเลยครับฮ่าฮ่าใจแต่บ่ฮ่าฮ่า จเจอไล่ล่าแกงนานในนุวเวนบาลาซันทีกาโมยาตต์ตีเตเป็นแปมเนด้วยโมยี่ที่ดอกไซลันสูบปีเด่ตองมาด้ยสบาจเจและยาอุยดูโลติดตีวันดู้ไซจ้าดาเลยสถานีวิทยุศึกษาชอบละเซฮ่าฮ่าอืมพอถึงกลางกลางเดือนกรกฎาคมไปจนถึงต้นเดือน พฤศจิกายนถือเป็นช่วงฤดูฝนบรรดาต้นไม้ต่างก็ได้รับน้ำฝนต้นไม้ต่างก็เขียวชอุม่มคราวนี้ชาวไร่ชาวนาก็เริ่มไถหวานทำนาทำไร่เพราะปลูกพืชต่างๆกันอืมไทยในงานก็อืมไทยในงานก็และยาไซเปียวตาเล ตียาตีมาแบคิมียาแลตมาตัวสปาเจจะตาลีอืมอย่างทำนาข้าวในเมืองไทยก็น่านี้แหละครับไอหวานเหมือนกันโนเวบาลาการเน่มาลาสานลาอทิกาอซสองยาติเลเอดิมาเบยาติอูรุกาเอดรอเอบิลเซนตวาาัวรา เงี่ยไปมาชีเดสูตลอดอีดาเลยเอเดียติมาโดแซนส์บาเดย์เยเตญยาบีพอเริ่มเข้าเดือนพฤศจิกายนถึงเราต้นเดือนมีนาคมก็เริ่มเข้าฤดูหนาวคราวนี้แหละอากาศก็เย็นชื่นใจขึ้นเลยทีเดียวคราวนี้แหละอากาศก็เย็นชื่นใจขึ้นเลยทีเดียวฮ่าฮ่า ถ้าอยู่ในรัชฉันรักธกิชินทางตอนเหนือที่น่าจะยิ่งหนาวกันไปใหญ่เลยฤด,ดูนี้ก็ถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วแอดีนาเอดีนามารดน่วยยาตีเปียนซาดาบอจนอตโตเแยกบาจีดิโลเวแลปัดพองแลเนเดนเคมามีา จากนั้นก็เข้าสู่ฤดูร้อนอีกครั้งหมุนเวียนเปลี่ยนเรียนรู้คำศัพท์อ่านแะะแพบด้วยส่งด้วยส่งหนังสือหนังสือซาโอซาโอ ฤดูการยาตียาตีประเทศไทยไทยในเทศไทยไทยในไง่ไทยในงไในง่ชิดติดกันเส้นนี้กักนเนีเส้นนี้กักนเนี ดียาติอูดุไม่ต่างกันมากว่าชาบูมากกว่าชาบูนานจาจาน,านจาจาระยะเวลา อเชงกาละอเชงกาละสี่เดือนเลละเลละเลละลึกดูฝนมูยาตีมูยาตีลึกดูหนาว เซายาติเซายาติลดูร้อนนวยาติาวาตนวยาติหนึหน่งปีจะเน่ะจะเนะะกว่าชาหมู่กว่าชาหมู่ เดือนมีนาคมมลลมัลมลเดือนกรกฎาคมจุลาคมจุลายละจุลายละแห้งแล้งเช่าวตวยุยเช่าวตวยุยน้ำ เยคลองหนองบึงเช่าเมียเอไอเช่าเมียเอไอนักเรียนเจ้าตาเจ้าตู่เจ้าตาเจ้าตู่เจ้าตาเจ้าตู่ปิดเทอม นวยยาตีจังเปย์เย่ยนุยยาตีจังเปย์เย่ยเทศกาลสงกรานต์เตจยามแตจยามป่วยดอตเตจยามป่วยดอสถานีวิทยุศึกษาเล่นซนโซกะะ๊กะซ้าแกโซกะะ๊ะซ้าแก ชอบลาซี่ลาซีใ่ใจแต่ป่อใจแต่ป่อเดือนพฤศจิก,กายนโนเวนบาละโนเวนบาละเขียวชะอุ่มเขียวชะอุ่มเซลาโซเปียเซลลาโซเปีย ชาวไร่าชาวนาเตาตูแลตมะเตาตูแล่ตมาตันสบาเจสบาเจเพราะปลูกมีปัไซสยผิวมปวใส่ เย็นชื่นใจลาซาเอบิ A, B, ลาซาตอนเหนือเมียวเบบป๊ะไปเมียวเบบป๊ะไปหนาวแช่นเดะหนาวแช่นเดะแช่นเดะ เก็บเกี่ยวข้าวสบายใงสบายใงหมุนเวียนแปะเปลี่ยนไปเปียเลแล่เปียลแล่ที่นี่สถานีวิทยุศึกษาโลกเราจันดอโดก,กบ่า จันดอทบทวนบทสนทนากันอีกครั้งนะครับสยาคามิยเมียมาในงานมาไทายในงานโลแบยาตีอูตุต้งยาตีชีแดโซดาจันดอซาอบแทมาพัดผูเดซาอบแทมาพัดผูเดแอดาโฮบาตลาคามิยะโฮเด ไทยนี่เมียนมากနိုင်ငံချင်းကတ်နေတယ်ဆိုတော့လေးမြရာတီဥဒုလေတိတ်မကြာချဘူးလေအပြင်မြန်မာကရာတီဥတုရဲ့တရားတီစီကအချိန်ကာလဘယ်လောက်ကြာလဲခဗျာမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ရာတီဥဒုတရားတီစီကလေးလားလောက်ကြာတယ်လေ အတိပကာတီကလေလာဆောင်းယာတီကလေလာနှွေယာတီကလေလာအဒီလိုဟောလာခမယာအင်းအဒီလိုနိုင်ရှင်တော့လွယ်တယ်တရားတီစီကိုလေလာတရားတီစီကိုလေလာ၃ယာတီဆိုတော့12လတနစ်အတိပဲလေဒါဖင်း ทยาทีสิกะบาตเวกแจาตาแลเหมียเซียจน้อกูเปี่ยวปะบาลาเหมียอ่าอ๋อแม่ละกะนี่ซะปีโซนไลล่ซันที่สุยิงหน่วยยาตีดิดีหน่วยยาตีสู่ปู่ไอ้ปี6ตุ่ยเตะเตี้ย่ตุ่ยซุยปีจุยจะเตะ 댕외တွေအဖျားမှာအသက်ထွက်တွေအဖျားမှာအသက်ထွက်တွေချောင်းမျောင်းအင်းအင်းတွေမှာရေနေတယ်လေอืมចង់ตาတွေ့ဘယ်လိုលុបចਾမလဲခင်ဗျអូခါခါအခုချိန်ကမြန်မာမှာမာကမူလတန်းចောင်းတွေຫນွေရာတီမှာចောင်း3လပိတ်တယ်တဲ့ဂျံလည်းရှိတယ်လေခါခါ หืมนวยยาตีจอมปิ่แจมาเกกะสาบีไล่แลเมงามหยาบีแก่จ่าเมกองไลดายเขมยาไจ๋แต่บ่อฮ่าๆจุลัยละแลกะหนิโนวินบาละซันอธิมูยาตีเตปินป้านเปนด้วยมูยีที่ดอไส้ล้านสู่ปีเดตองตูและตมาด้วย สปาเจแลยาอุ่นတွေตะมาတွေสปาเจแลยาอุ่นတွေลို့ติติวลันတွင်ใส่จ๋าล่ะอืมทําในงานกะแลยาใส่เปียวตาแลตียาตีมาเบคิมยาแลตะมาตุยสปาเจจะตาลิโนวินบาล่ะกะนี่แมล่ซานลาวอธิก็တော့ซ้อมยาติเล <laughs> เอดีมาเบยาติอูรุกเอ. AB ลั้นซันตวาดาฮึ่มๆเหมี่ยวไปมาโซเดช้างปีเนกระชิงปีเนมาเอดียาติมาดอกซันซบ้าดุยยိတ်ติ้งจักปีเอดีนาวมาดอกนุ้ยยาติเปี้ยนซะตาเปาะจันดอตเอกบากีดิโลเบแลปะ จ้องเลนีเดนโนคเอมย้เลปัดจ้องเลนีเดนโนคเมย้ครับวันนี้ผมกับสยาแยลาท่านผู้ฟังไปพร้อมกันสวัสดีครับเมงกะลาบาค่ะเนี่ยสถานีวิทยุศึกษา